สวัสดีครับ โอ้วันนี้ เอาราหูมาแบ่งปันให้ชมกันนะ นี่ ราหูที่องค์เล็กที่สุด จิ๋วที่สุดของโลกเลยดูพุทธศิลป์สิ เห็นไหมช่วงนี้ เป็นช่วงที่ ใกล้ปีใหม่ นะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เริ่มหาวัตถุมงคล สวมใส่ใช้ให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองนะเออเป็นของขวัญให้กับตัวเองก็หาวัตถุมงคลที่มันมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะ พุทธคุณเยี่ยมยอด หนึ่งในเครื่องรางนี้ก็คือราหูนะครับ จากตำรา ราหูเป็นเครื่องรางที่โดดเด่นเรื่อง หนุนดวงนะฮะโชคชะตา หนุนโชคลาภ ทำมาค้าขายพุทธคุณครบเครื่องเลยนะครับ นะฮะ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ได้รับการกล่าวขานและ และได้รับการ คัดเลือกสรรเอามาสวมใส่ประจำ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าราหู มากด้วยพุทธศิลป์และมากด้วย การจารนะครับ มันก็เลย มีการศึกษา ยาก บอกได้เลยนะครับ ว่า ราหูเนี่ยแต่ละกลุ่มแต่ละที่ แต่ละเพจเล่นไม่เหมือนกันหรอก นะฮะ ส่วน สำหรับผมก็จะเล่นศึกษาสะสมตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้นะครับ ด้วยการ จบที่ลายมือนะฮะอันดับแรกดูธรรมชาตินะธรรมชาติได้ความเก่าได้อะไรได้ความเป็นมาประวัติโอเคใช้ได้และก็มาจบกันที่ลายมือ นะฮะ ลายมือนี่สำคัญนะครับสำคัญมาก นะฮะ เพราะว่าหลวงพ่อน้อยเนี่ย ในยุคปลายของท่านเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ลูกหามาช่วยจารเยอะ เยอะมากนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเอามาให้ดูรูปถ่ายนะฮะที่มีรอยจาน จานดินสอนะ ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองก็จะเป็นลายมือของท่านเป็นลายมืออื่นไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นงานเลี่ยม กระจกหนึ่งสมัยก่อนก็จะต้องไปให้ร้าน ลายกระจกนะเขาทำเขาทำกรอบเนี่ยคือเขาจะทำกรอบอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ปิดกาวแปะเพื่อพกพาสวม ใช้สะดวกสบายนะครับ สมัยก่อนมันไม่มีเลี่ยมกรอบพลาสติก นะอันนี้จะหายากมากเลยนะไอ้กรอบกระจกแบบเนี้ย นะฮะ ก็เอามา เปรียบเทียบเรื่องลายมือนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งลายมือเหมือนกัน นะครับ วัดหลวง เห็นไหมฮะนี่เป็นพยัญ นี่ เป็นพยัญแล้วนี่ก็จะเป็นลายมือ เห็นไหมครับว่าพยัญเนี่ยก็จะลายมือจานกลมแป้น นี่ก็จะเป็นลายมือของลูกศิษย์นะของหลวงพ่อปิ่นเนี่ยหันหัวออก นะครับ แต่ในยุคของหลวงพ่อน้อย หลวงพ่อปิ่นก็ไปช่วยจาน ก็มีหลายองค์ พระอาจารย์กิ่ง ที่หลังจากสิ้น หลวงพ่อน้อยไปแล้วก็มาช่วยจานพระอาจารย์กิ่งก็ไปอยู่นู่นวัดโพเลี้ยว นะฮะกาญจนบุรี ไปอยู่ที่นู่นก็สร้างราหู เหมือนกัน แล้วก็มีหมอสมแล้วก็มีพระอาจารย์ปิ่นนะที่มาช่วยกันจานเพราะว่า ผู้คนนี่ล้นหลามมีความต้องการสูง สายบันเทิงสายลิเกลำตัดวงดนตรี เอ่อ จอหนงจอหนังอะไรพวกเนี้ยหนังกลางแปลงอะไรพวกเนี้ยก็ต้องมา ครอบครูที่วัดศรีษะทองกันนะแล้วก็มาเช่าวัตถุมงคลเอาไปใช้นะพุทธคุณนี่เลื่องลือเลยนะครับ ราหูของวัดศรีษะทองหรืองัวธนูของวัดศรีษะทองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อชื่อเสียงระบือไปไกลผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามานะราหูก็เป็นอีกหนึ่ง ปัจจัยสามารถสร้างโบสถ์ได้นะครับเขาถึงเรียกกะลาสร้างโบสถ์ ก็รายได้ก็มาจากราหู เป็นอันดับหนึ่งนะแล้วก็งัวธนูจริงๆแล้วงัวธนูของท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากแต่ด้วยความที่ว่ามันหายากวัสดุมันหายากข้างพุทราเนี่ยมันหายากอยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนกับกะลาตาเดียวซึ่ง นครชัยศรี ก็จะเป็นเขตพื้นที่ปลูกมะพร้าวเยอะมากอันดับหนึ่งของประเทศไทย สามพรานนะสวนสามพรานนะเคยได้ยินมานั่นแหละนะครับมะพร้าวสวนสามพรานนะเขามีชื่อเสียงนครชัยศรี นะฮะมันก็เลยหาวัสดุง่ายก็เลยเอามาทำลูกหนึ่งนี่แกะก็ได้หลายองค์นี่ก็จะเป็นกะลาจิ๋วเล็กที่ เล็กที่สุดจิ๋วที่สุด ในโลกเลยก็ได้นะจะบอกให้เมื่อกี้ผมก็เทียบให้ดูแล้วมานี่ดูปลายนิ้วก้อยผม เห็นไหมครับเนี่ยปลายนิ้วก้อยผมเป็นไงนะฮะแล้วดูพุทธศิลป์แกะดิ ยิ่งเล็กก็ยิ่งแกะยากอ่าถ้าใหญ่ๆมันก็แกะง่ายใช่ไหมเนี่ยยิ่งเล็กมันก็ยิ่งแกะยาก เพราะมันก็จะเล็กตามไปหมดแล้วก็ดูนี่ ด้านหลังดูจานนะฮะก็ต้องมีสมาธิแน่วแน่ดูเด็จานได้ได้ได้ช่องไฟได้บรรทัดได้ มิติเลยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวส่องให้ดูเลย ส่องดูนี่ก่อนพุทธศิลป์ด้านหน้าเห็นไหมครับ กะลานี่เก่าปึกเส้นใยกะลานี่หลุดร่วงนะเห็นนะเห็นนะ รูก็ยังเป็น รูเจาะ นะ เจาะด้วยมีดนะอ่าอันนี้จะเป็นการเจาะด้วยมีดคว้านเอามีดมาคว้านหน้าหลังให้ตรงกันเห็นไหมรูมันก็จะไม่ตรงปากรูมันก็จะบานๆนะครับ พอใช้มีด ก็ สำคัญนะถือว่าเป็นสำคัญเลยนะจุดสำคัญเลยในการดูนะครับแต่ยุคปลายเนี่ยก็จะเริ่มมีสว่านมือมาใช้ แต่อันเนี้ยมันก่อนยุคปลายอย่างหายากนะแล้วองค์เล็กด้วยดูเดี๋ยวโอ้โหดูลูกตาเนี่ยราหูก็แกะยากที่สุดคือลูกตานะขององค์ราหูนะเห็นปะมันกลมอ่ะมันกลมปักเลยอย่างเงี้ยต้องแกะให้กลมอ่ะคุณต้องหมุนไปเท่าไหร่อ่ะ หมุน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 แกะไม่ให้บิดเบี้ยวถ้าบิดเบี้ยวมันก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่มาแกะใหม่มันเสียเวลาเวลานะ อ่ะทีนี้ก็หันมาด้านหลัง อ่าจะดูข้างในดูรูไหมรูมันก็ไม่ตรงปากรูมันก็จะมีรอยคว้าน นะแล้วมันก็หมุนหมุนละมันเกิดจากการสึกกร่อนนะ แล้วดูลายมือเนี่ยนะจานกลมแป้นนะครับจานนี้ก็จะเป็นจานย่อนะขึ้นยะทาตะยะมะมะตะทังนะครับ เห็นไหมฮะ ลึกคมชัดนะนี่จะเป็นลายมือเอ่อ ของ พระอาจารย์กิ่ง องค์นี้นะครับ นะฮะนี่สวยๆหายากนะ อ่าเนี่ยแหละราหูหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง หาอย่างเงี้ยมาใส่แล้ว บูชานะฮะ สบายใจนะครับ แล้วมันหายากด้วยเนี่ยองค์จิ๋วองค์เล็กๆนะครับวันนี้ผมก็เลยเอามา แบ่งปันให้ชม แล้วก็ เล่าประวัติโดยสังเขปนี่ก็อีกองค์หนึ่งอ่ะ ชิ้นเล็กหยิบไม่ถนัดเดี๋ยวกันนะ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นสินหน้ายักษ์เห็นไหมดูรูห่วงรูกลมๆก็เป็นการคว้านมาคว้านให้จนรูบาดเลย <laughs> อ่ะนี่ เห็นไหมครับเนี่ยรูมันก็จะไม่กลมดิกนะเขาควานนะใช้มีดควาน เห็นไหมฮะดูความเก่าดูพุทธศิลป์ของการแกะเด็กนี่ถ้าไปตกอยู่กับพวกมือใครพวกนี้นะมือ มือเซียนโปรไฟล์ดีๆอะไรพวกนี้นี่เขาราคาแพงเลยนะบางทีเขาเล่นกันถึงแสนเลยนะผมเห็น ในกลุ่มสายบันเทิงที่เขาเล่นราหูองค์เล็กจิ๋วสุดนะเพราะมันหายากไม่มีเมื่อก่อนผมมีอ่ะมีหลายเป็นสิบสิบองค์แล้วก็แบ่งปันกันไปจนหมดน่ะ นี่เหลืออยู่แค่เพียงเอามา แบ่งปันให้ชมกันเนี่ยใครมาขอเช่าผมก็แบ่งแบ่งกันไปเอาไปใช้นะเนี่ย บางที ใช้องค์เล็กมันก็ดีไม่เปลืองทองคำ ไม่เปลือง ไม่เปลืองค่าจ้างทำ ร้านทองไม่เปลืองทอง <laughs> ไม่เปลืองตังค์เปลืองน้อย อ่า เนี่ย ผมเองก็ใช้องค์เล็กอยู่ นะครับ นี่เห็นไหมลายมือจานกลมแป้นอ่าเราก็จะมาดูให้ดูเปรียบเทียบลายมือให้ดูเลยก็ได้เอามามามาอ่านี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่รู้นะจะเห็นปะ องค์นี้ นี่นะจะมันมันมันจะเป็นฟอนต์เดียวกันนะ เห็นไหมเนี่ยตัวตังเนี่ยตะตังเนี่ยนะตะตังเนี่ยต่อเต่าใช่ไหม ตังก็จะเป็นสามห่วงเนี่ย เห็นไหมฮะเป็นสามห่วงกลมๆเลยเนี่ยมาฟอนต์เดียวกันเลยลายมือเดียวกันด้วยแหละเนี่ยดู ดูตัวมะมะก็ได้ เห็นไหมฮะเนี่ยเหมือนชอช้างเนี่ยชอช้างขีดชอช้างสองตัวนะผมเรียกชอช้างจริงๆแล้วมันอ่านตัวเนี้ยตัวมะมะ นะครับ นี่นะฮะเออนี่เห็นชัดนะเนี่ย เนี่ยตัวมะมะเนี่ยมะมะชอช้าง นะครับฟอนต์เดียวกันหมดนะฮะเนี่ยดูว่าลายมือจานกลมปั้น นี่ เส อันนี้ก็จะเป็นจานย่อนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยอ่าเห็นไหมตัวสระเอผอพึ่งผมเรียกอย่างนี้กันนะเออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเอผอพึ่งลายมือเดียวกันมันฟอนต์เดียวกันเนี่ย เออมันจะไปไหนไม่ได้นะฮะ นะครับผม เนี่ยวันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันให้ชมสวยๆหายากนะครับอ้าวลืมส่องให้ดู ส่องดูยัง นี่นะฮะเนี่ย แห้งเลยนะกระดาแห้งนี่แกกเลย อืมเอามาแบ่งปันให้ชมกันองค์เล็กจิ๋ว อืมเล็กมาก เล็กมาก เห็นไหมหยิบไม่ดีหล่นเอาอีกเนี่ย สวยมากเลยนะเนี่ยศิลป์ พุทธศิลป์ หน้า หน้ายักษ์ โอ้ยจับไม่ถนัด อ่ะ นี่เห็นไหมครับนี่ งดงามเลยนะฮะบอกให้นะครับ สุดยอด อ่ะวันนี้ผมก็เอามาทำคลิปให้ดูนะเออเล็กๆน้อยๆเพราะช่วงนี้ ผู้คนก็หาวัตถุมงคล ที่เอามาใช้สวมใส่ป้องกัน ภัยต่างๆนะให้กับตัวเองเป็นสิริมงคลกับตัวเองเป็นของขวัญให้กับตัวเองนะใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ราหูเนี่ยฮะเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ คนชอบใช้กันวันพุธกลางคืนผมก็เห็นเขาเอาไปใช้กันเยอะนะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนแล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์ นะฮะ ผมเห็นเขามาบูชามันมี เอฟ ซี ผมนี่ที่เป็น F เอฟ ซี นะเขาอยู่สายบันเทิงแหละ ทำงานเกี่ยวกับบันเทิงเขาเกิดวันเสาร์โอ้โหมา มานี่ขนราหูผมไปนี่เยอะมากเลยนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อน้อยเนี่ย เขาชอบเขา ชอบศึกษาสะสมและเขาบอกว่าผมนี่ เออมาทางนี้มันก็โอเคนะมันพิสูจน์ได้เรื่องลายมือ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้นะหลวงปู่รอดหลวงปู่บุญ ราหูเออ ตะกงตะกรุดก็พิสูจน์กันได้ด้วยได้ได้ที่ลายมือรอยจาน จากรูปถ่าย จากพยัญ เออแต่มันก็ไม่มีใครเอามาเล่นแบบนี้เลยมา นอกนั้นจะกำหนดเอง ดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตำหนิพิมพ์เออความเก่ามีอย่างนี้เหมือนผมมาผมรับซื้อรับเช่าราคาหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็ว่าไปเออ กำหนดเองอ่ะ นะฮะ แต่ของผมนี่ครับตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ความเก่ามันก็ต้องได้อยู่แล้วนะเออ ธรรมชาติของความเก่าอ่ะ อย่างเงี้ย มันไม่ได้ไงความเก่า มามันหมดความคมแล้วเห็นป่ะ แกะลึกด้วยนะหมดความคมไปแล้วดูดิร่องเลยข้างในนี่ลึกเลยเนี่ยนะเส้นใยกะลานี่หลุดเป็นทางทางเลยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยตรงห่วงก็รอยหลุดนี่ตรงขวามือผมนี่ก็รอยหลุดเส้นใยกะลาหลุดเป็นทางเลย ในกะลานี่เขาจะมีเส้นใยนะเส้นใยมะพร้าวเนี่ยฝังจมอยู่ในกะลาเนี่ยพอถึงเวลาธรรมชาติมันเนี่ยมันก็จะหลุดมันเองโดยธรรมชาติมันก็บ่งบอกถึงความเก่าอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยอย่างองค์นี้เดี๋ยวให้ดู องค์นี้องค์นี้ เนี่ยเห็นไหมนี่เห็นเลยตาเปล่าเลยเนี่ยเห็นไหมดูเส้นใยกระทำหลุดเองโดยธรรมชาติ ไม่ได้มีการไปขูดลอกเกามันออก เห็นปะเนี่ยธรรมชาติ อ่ะวันนี้ก็ สมควรแก่เวลา เอามาแบ่งปันให้ชม เดี๋ยวพบกันใหม่ฮะ ก็อีกหนึ่งคลิปต่อไปก็จะเป็นราหูนะฮะแต่ก็จะองค์ใหญ่ขึ้นอันนี้เอาองค์เล็กมาให้ให้ให้ชมก่อน อ่านี่อ่ะสวยหายากนี่คู่นี้สุดยอด อลังการงานสร้าง โอเคครับสวัสดีครับ